สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน TSX by astronize นะครับ วันนี้จะมา พี วี พี นะครับ โอ้โห ไม่ได้ไป พี วี พี นานมากนะ เพราะว่าตั้งแต่จุติมามันใส่ของเทพไม่ได้มันก็กากนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ใส่ของตามนี้ครับ นี่ status ตามนี้นะ ปัญญาประมาณนี้ ว่องไว สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ของหมีตามนี้เลยนะนี่ แต่ของหมียังทำหมีคือตอนหมีมีของหกดาวดีกว่านี้ เดี๋ยวต้องรอ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเก่งกว่านี้นะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่มันก็ยังไม่ยังไม่สุดมากนะ เพราะว่ามันต้องรอ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก่อนให้อัพน้ำแข็งจับได้ มันจะได้จับได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จับสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แทบชนะแล้วประมาณนี้ ตอนนี้ก็เลยต้องแบบใช้ลมสลาตันในการจับอยู่ เอ่อ ตัวที่ลงก็เอาริโป้ไปครับ โห ตอนนี้ตะวัน <laughs> ระบำสุริยันนี่ฟาดที ห้าพัน เจ็ดพัน แรงมากนะ ริโป้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเอาเป็นว่าขำๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าหมีบอกเลยมันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ มัน random ทีมมันก็อยู่ที่ทีมอะถ้าเราทีมดีดีกว่าก็โอกาสชนะสูงกว่าประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPhone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋อ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับ สาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหก กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ มาลุยครับผมบอลลองโอซา โอ้แต่ถ้าเจอสุลต่านเลือด สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไป ก็แพ้นะ สู้ไม่ได้นะครับ โอ้ยโหมาถึงเขาครอบเลยว่ะ มีอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ขวานะครับ น่าจะไหวนะ คือต้องบอกว่าตอนนี้ลิโป้มัน โอ พี เกินนะหมี คือตอนนี้ระบำสุริยันบวกห้าบทมันฟาดกันที สี่พัน เจ็ดพัน คือตัวอื่นตอนนี้หมดหมดไม่มีบทบาทเลยตอนนี้จะเป็นลิโป้ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย วางอี้มีกระจกกระโดดลิโป้นี่ครับลิโป้กระโดดสับ โอ้โหดอกละ สี่พันห้าร้อย นี่ครับไฟกวาดดอกละพันห้าลิโป้สับครับ โอ้โห เรียกได้ว่าระบำสุริยันเสร็จแล้วไฟกวาดสับต่อเลยนะครับ ไม่ครับอันนี้ของหมีอ่ะหมีฟาดทีสี่พันห้าร้อย เดี๋ยวหมีต้องไปทำไอ้นี่หน่อยเออ speed ลิโป้หน่อยนะยังไม่ได้ทำของสายโจมตีเลย ทำแต่ตัวหลักนะครับ โอ้นี่จะชนะแหละ คือตอนนี้ลิโป้มันแรงเกินไปอ่ะมันกบตัวอื่นหมดเลยเพื่อนๆเห็นป่ะมันตีแรงเกินไปใครจะไปเล่นตัวอื่นแม่งแม่งลิโป้ทุกคนนี่ครับลิโป้สามพันห้าไฟกวาดพันห้าลิโป้สับเข้าไปอีกทีทูไทยเอออักโอ้อักโอ้โหเจ็ดพันหกโอ้โหคนซ้ายแม่งโคตรโหดเลย เดี๋ยวค่อยไปทำของนะครับต้องลิโป้ speed ต้องสักสี่ร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับถึงจะแบบว่าสุดในรุ่นนะครับ ลุยครับ อันนี้มีบอกเลยนะว่ามีแพ้มีชนะนะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แพ้มันจะไปเจอพวกสุลต่านนะไอ้พวกเลือดหมื่นห้าสองหมื่นอันเชิญสิบอย่างเงี้ย เออหมีอยู่ไหนวะเนี่ยเอาอยู่ขวานะครับอันนี้มีขอหายตัวก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วแมวลิโป้ล็อกครับโอ้โหตรงกลางนี่ เอาตรงซ้ายเยื้องๆหน่อยจะมันเลือดน้อยดีสองพันอ่า ตบครับตบ เฮ้ยเขาหายตัวว่ะนี่ลิโป้สับให้ลิโป้เนี่ยแม่งลิโป้ออนไลน์ชัดๆเลยโอ้ยโอ้โหเขาหลบหลีกสองคนแล้วไงครับ ตาหน้าโดนไอ้นี่อยู่ดีก็เละอยู่ดีนะครับไฟกวาดมันหลบไปได้นะเพื่อนแต่คือจริงๆตอนนี้ถ้าจะใช้หลบหลีกกับไฟเออหลบหลีกกับซ่อนล่างใช้หลบหลีกดีกว่าเพราะว่ามันกันลิโป้ดีกว่านะ ซ่อนล่างบางทีก็ซวยครับบางทีเขามาตีตัวข้างๆเราโอ้โหไม่โดนเลยทีนี้ ไม่เป็นไรโดนอัญเชิญจับแล้วอันนี้ไฟกวาดยาวๆเลยครับอย่าลืมหลบหลีกมันหลบไฟเวทมนต์ไม่ได้นะเว้ย อันนี้ตีลูกน้องครับ ตีฝั่งขวาเลยน่ะไอซูมาอี้ไหม ไฟกวาดมาเข้าไปครับพันหนึ่งพันกับเจ็ดร้อยครับโอ้โห ลมโดนทีครึ่งหลอดอ่ะสองทีต้องหายแล้วนี่จับซะเลยจับซะเลย ตอนนี้ตัวหลักใครเล่นไฟอดทนหน่อยครับเดี๋ยวจุติสองโหดมากครับ จะมีท่ายิงมังกรคู่แรงกว่าไฟกวาดประมาณสามเท่า ทำปัญญาทั้งสองพันเลยกวาดทีห้าพันกว่า ตอนนี้ต้องยอมสายอื่นไปก่อนนะครับแต่ก็เล่นได้อย่างน้อยเราก็แบบเออซ่อนล่างแล้วก็แบบ ลมจับทีละตัวเลย เดี๋ยวรอร้อยเก้าสิบมีน้ำแข็งจับด้วยนะโหดวันนี้เยอะนี่นี่สับครับตีหัวกระบาลครับเออเออเออ ชนะอะไรอย่างเงี้ยจับได้หมดแล้วนะครับอันนี้มันติดหลบหลีกก็เลยไม่โดนนะครับแต่ว่ารับไป เบเทโอสตรีมพวกแกหลบไม่ได้แน่นอนรอบนี้นะครับมันหลบหลีกนะ อ่าเอาสะบัดข้างไปแล้วกันเป็นเวทมนต์นะครับ นี่ไงไฟกวาดพันห้า หายครับบอกเลย เจ้าไปรอดพ้นชะตากรรมของเจ้าหรอก อันนี้มีห้าห้านะห้าห้านะ ชีวิตคนเราต้องมีความสุขนะครับ อ่าหมีอยู่ไหนวะเนี่ยซ้ายขวาวะ อ๋ออยู่ขวานะครับ วันนี้ซ่อนล่างก่อนดีกว่าไหมเนี่ย โอ้โหเลือดเออสองพันเก้า สามพันนี่ลิปโป้ตบตายหมดอะ ลิปโป้แม่งเถื่อนจังเลยเว้ย ตอนนี้จะเป็นลิปโป้ออนไลน์นี่ครับไฟกวาดของหมีเข้าไปทีเดียวครึ่งหลอด ตอนแรกว่าจะซ่อนล่างไม่ซ่อนล่างนะครับจับเข้าไปโอ้โหอันเชิญเนี่ยโหฝั่งเรามันสุลต่านกัน <laughs> ไม่โดนครับมีดเออหมีไม่โดน โอ้โหมาถึงก็เขาก็โดนจับตายไปสี่ห้าแล้วเนี่ย โอ้โหแบบนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับ ไฟกวาดแบบเป็นหลุนๆไปเลยครับ ระบำสุริยัน นี่ไงครับกลางกระบาลเข้าไป อะไรวะเนี่ยจับเหรออ๋อ ตอนนี้มันลิโป้ออนไลน์จริงเฮ้ยทำไมลิโป้ตัวนั้นมันเอามันมันใช้ค่ายนั่นวะไอ เออบังกรข้างใช้ ลิโป้ตัวนั้นยังไม่อาวุธบวกหนึ่งนี่ไงไฟกวาดตายไปหนึ่งครับ ทุบกระบาลครับ ลิปโอ้โหตั้งไปอยากมีบทโอ้โหตั้งไปสู้ลิโป้ไม่ได้เลย ตั้งไปทุบพันหนึ่งลิโป้ฟาดกันสี่ห้าพันเจ็ดพันคีทีโอ้โหแตกอะเลือดหมื่นหนึ่งนี่ถ้าโดนลิโป้แรงๆสองทีก็ตายครับบอกเลยนะ เออนี่มีอยู่ไหนวะเนี่ยเน็ต อยู่ขวาก็เหรอขวาแล้ว ทำไงครับ หลบหลีกซะหน่อยโหแต่ลมเยอะว่ะ สองพันเจ็ดพันหนึ่งโอ้มีห้าพันเจ็ดด้วย ซ่อนล่างก่อนเลยครับอ่ะแล้วก็เอาลิโป้ตีก็ตายสามแล้วแม่ง ลิโป้ออนไลน์จริงๆตอนเออแต่มีจะบอกว่าเหยาลิโป้โหดกว่าลิโป้อีกนะแต่ว่ามันนานนะครับเหยาลิโป้อ่ะตัวสุดท้ายเลยตัวที่แปดอ่ะ ถ้าเพื่อนๆที่พลาดลิโป้ไปจริงๆก็เราไปร้อยเหยาลิโป้ก็ได้แต่นานนะเหยาลิโป้เก่งกว่าลิโป้อีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหโดนจับว่ะ เฮ้ยใครตีลิโป้หมีวะแม่งจะไปสวรรค์แล้วเนี่ยโคตรแรงเลยอ่ะอ๋อโดนสะท้อนโดนกระจก โดนของตัวเองตีนะตัวเองตีทีหกเจ็ดพันแม่งสะท้อนทีเกือบแตกนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับโอ้โหอย่างนี้เราซ่อนล่างแล้วไฟกวาดรัวๆเลยครับ โอ้โหอย่างนี้ต้องล็อกตรงกลางเลยครับ ตายสามแน่นอนอะเลือดเท่าไหร่วะพันสามสามพันเก้า เสร็จอัวแน่นอนครับ รับไฟกวาดไปก่อนเลยดอกละพันเราไปก่อนเลยเพื่อนๆเราโทนี่นี่นี่ทุบเข้าให้ เกมแม่งทุกวันนี้จะเป็นลิโป้ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยโอ้โห ความสมดุลหายหมดแล้วตอนนี้ไม่มีเหลือแล้วอ่า มันน่าจะหายแล้วมั้งเนี่ย ระบำสุริยันครับ เอาเอาฝั่งขวาสามตัวไปเลยก็ได้ได้ตายนี่ไฟกวาดไปดอกละพันไปก่อนเลยคนชื่อเน็ตโดนไฟกวาดตายไปเลยครับเอาคือ จับซะหน่อย กระจกอีกแล้วโอ้ไม่มีสลายซะด้วยดิ เดี๋ยวมีต้องรอครับได้น้ำแข็งหมีจะจับดีกว่านี้ตอนนี้ก็ต้องเอาลมสลาตันจับไปก่อนเลยว่าไม่พอนะ อ่าอันนี้ลมสลาตันหมีจับโดนครับ แต่คนอื่นอาจจะแบบ ไม่ได้พูดกันไงก็เลยต่างคนต่างจับไปก่อน ไม่เป็นไรครับจับเสร็จก็ชนะเนี่ยตัวอื่นมันติดหมดเออลิปโป้ตัวหนึ่งครับ ไฟกวาดลงกลางกระบาลไปอีกทีครับ รับไปลิปโป้เออตายไปสองครับบอกเลยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลือหกร้อย นี่นะน้ำพุ น่าต้องจบกันแล้วล่ะครับเพื่อนเพื่อน ลมเหรอ ไม่ไงไฟกวาดเข้าไป นี่สองพันเหลือสองร้อย ติดคีก็แรงอะถ้าติดคีก็พันห้าพันแปดนะไฟกวาดมี แต่คือนี่หมีต้องใส่เซตปัญญาไงว่าไอ้ค่าปัญญาเลยน้อยนะถ้าค่าปัญญาหมีทำสักพันสองพันคงจะโหดกว่านี้ปัญญาแค่เท่าไหร่สี่ร้อยเองตอนเนี้ยมันไปลงว่องไวเยอะนะครับ ใครวะเนี่ยจินฟานแก๊งเดิมเลยตีมาแล้วทุกคนเลยฝั่งซ้ายอะ ถ้าอย่างนี้ก็ซ่อนล่างก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัย แต่ซ่อนล่างตอนนี้ไปหมีว่าก็ธรรมดาอยู่ดีเพราะว่าถ้าเขาเอาลิโป้มาล็อกข้างๆก็โดนหมีอยู่ดีอะ อุ้ยน้ำหมื่นสองว่ะมีน้ำหมื่นสองอยู่ใกล้กันอย่างนี้ปลอดภัยครับ สองพันสามพันสองพันโอ้โหฝั่งนั้นนี่ระบำสุริยัน <laughs> ยกแผงอะ อย่าลืมไปทำลิโป้ speed สักห้าร้อยนะครับมันจะมันจะง่ายกว่านี้เยอะนะ โอ้โหลิโป้ฝั่งตรงข้ามฟาดทีตายไปสองสามแล้วเนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนี่ครับทุบคืนครับเขาก็ตายเหมือนกันสามตัวมาเออจอนจับลิโป้ ไม่เป็นไรครับเราซ่อนล่างเรียบร้อยแล้วตาหน้าเบเทโอลงอย่างเดียวครับไม่สนละ น่าจะชนะแล้วเพราะว่าเขาโดนนี่นี่ครับอัญเชิญดินเห็นไหมติดเรียบร้อยแล้วตัวแดงสามเหลือหวังอี้ตัวเดียวตัวพลิกเกม พลิกไม่ได้หรอกเพื่อนเอาไป จับจับจางหงครับอันนี้หมีจับจางหงนะ เพราะจางหงมันโดนครอบอยู่เดี๋ยวมันต้องไล่แช่ทุกคนแน่เท่าที่หมีดู ระหว่างอี้เหลือเลือดติดเดียวเดี๋ยวเอาไฟกวาดลงรัวๆก็จบแล้วน่าโดนจับกันหมดไอ้พวกนี้ก็ตีไม่โดนครับติดเอ่ออัญเชิญดินนะตัวแดง เอาพลังของข้าไปเบเทโอสตรีม ตัวครอบไม่โดนอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ต้องไปนี่ครับเบเทโอกลางกระบาลหวังอี้เกือบตายเลยว่ะ เออตายหมดครับเออเรียบร้อยครับต่อไปก็จางหงก็ น่าจะหมดแล้วแหละเร็วๆนี้ ไม่รู้ทำอะไรแล้ว จับก็ไม่ไม่มีสลายนะ เนี่ยเคาะอีกสองทีน่าจะแตกแล้วครับเกาะ ครอบ นี่นะธนูไฟ เออเกาะแตกตายทันทีทันใดเลย <laughs> ช้างหง มีว่าตอนนี้ถ้าลิปโป้เถื่อนๆห้าตัวแม่งก็แทบชนะแล้ว ถ้าไม่โดนอัญเชิญสิบอะนะ ลิปโป้มันแรงเกินไปนะ แจ้งแบนแม่ง <laughs> เคยเจอลิปโป้สุลต่านเนี่ยไวหกร้อย attack พันสองอะ อะไรวะเนี่ย โคมูลใครก็ไม่รู้ อ้าว มีคนเลือดไม่เต็มด้วยว่ะ โอ้ ตายแล้วภาระเพื่อนชัดๆเลยเลือดสามร้อย ฝั่งหมีมีปะวะหมื่นหนึ่ง เออ ฝั่งหมีดูน่ารักนะมีหมื่นหนึ่งสองคนโอเคครับ ซ่อนล่างก่อนเลยเราไม่ประมาทครับ แล้วก็ลิปโป้ระบำสุริยานกลางวงเลยตายสามเสร็จแน่ๆนะ ต้องแต่ต้องไปทำของโจมตีให้ลิปโป้ก่อนนะครับหลบไปก่อนนะครับ โอ้โหลิปโป้ฟาดไปสองนะครับ ยอดคนจริงๆนะครู นี่ลิปโป้ซ้ำครับไปสามนะครับ บอกแล้วใครลิปโป้เยอะกว่าก็ชนะแล้วประลองตอนนี้นะ โอ้ยไม่ตายว่ะคนเลือดเหลือเก้าพัน ไม่ตายอย่างนั้นเหรอไม่ใครตีห้าร้อยโคตรเบาเลย เอาล่ะซ่อนล่างเสร็จแล้วต่อไปไฟกวาดครับว่าไฟ in the hole เบเทโอสตรีมเฟอร์ออกไปพวกนาย ลมสี่พันสองอ่ะระบำสุริยามกลางกระบาล พอนี่น่ากลัวก็มีแค่ลิโป้เนี่ย <laughs> สยองสุดแล้ว นี่ดอกละพันไปทีนึงครับ เอาไปก่อนเลยเพื่อนๆ เฮ้ยมันครอบว่ะ อ่าเรียบร้อยครับ ครอบก็โดนจับอยู่ดี มีถึงไม่ค่อยอยากให้เครดิตพวกครอบเท่าไหร่อ่ะ ครอบไปแม่งแป๊บเดียวก็โดนจับแตกแป๊บเดียวก็แตกแล้ว มีว่าหลบหลีกดีถ้าสมัยเนี้ยลิโป้มันแรงจัดเลยใช่หลบหลีกเหอะ น่าจะชนะแล้วครับเขาโดนจับ นี่ครับเมเทโอลงกลางกระบาลอีกทีนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวทำของเดี๋ยวใส่ถุงมืออินหกดาวก่อน เอาเอาปัญญาสักพันขึ้นไปก่อนเราประกันโฉดครับแต่ก็สู้พวกลิโป้ไม่ได้อยู่ดีแม่งตีแรงเกิน มีมีมีว่าถ้าเกิดคนไม่จุติสองตอนเนี้ยไปเล่นทำยังไงให้ตัวเรารอดดีกว่าครับทำให้ตัวเรารอดแล้วก็ไปไล่จับคนอื่นเขาอย่างนี้เอาแค่นี้พอละ damage เอาไอ้พวกขุนพลก็พอแล้วแม่งแรงเกินไป ลิโป้มึงโหดเกินนี่ไงมังกรข้างหมีก็มีกระโดดสับเข้าให้ เรียบร้อยครับ ขออีกสามตาพอละมีเดี๋ยวหมีจะลงทุกอาทิตย์เหมือนเดิมแต่ลงวันเออสิบตาพอนะครับขี้เกียจ พอลองอะไรนักหนา สังเกตนะครับเพื่อนๆลิปโป้ฝั่งตรงข้ามสี่ตัวโอ้โห ฝั่งเราก็ไม่น้อยหน้าครับเฮ้ยฝั่งเรามีของเบ้งด้วยว่ะ อาวุธบวกหนึ่งแล้วนะโผล่มาซ่อนล่างเลยนะครับแต่ก็ถ้าลิปโป้ล็อกคนข้างๆก็ตายอยู่ดี มีประโยชน์เลย <laughs> คงเบ้งอย่าดูถูกครับอาจจะมาอัญเชิญเลยก็อัญเชิญสิบโซไปดินี่เห็นไหมล็อกกูว่าแล้ว กะแล้วเมื่อกี้พูดไว้โอ้โหแม่งตายทั้งขงเบ้งตายทั้งคนเลยชิบหายแล้วกูซ่อนล่างก่อนเลยว่ะ นานนานไงมันมาล็อกกลางกระบาลเลยนะครับโอ้โหตานี้นี่ครับลิปโป้สวนที่ตายสามครับ สนุกไหมเนี่ยสนุกไหมเนี่ยตอนนี้ ที เอส ที เอส ตอนนี้เป็นลิปโป้ออนไลน์จริงๆว่ะ ใครลิปโป้เยอะกว่าก็แทบชนะ มีทำอะไรครับลมสลาตันจับดีครับจับไอ้คนชื่ออะไรเนี่ยแพ็กกี้ก่อนเลยนะ โอ้โหเห็นป่ะมันมาล็อกคนข้างๆกู แม่งเหลือสามพันแล้วเนี่ย บันไลละเฮ้ยมันตีนี่ นี่ครับลิปโป้มีสับเขาให้ตายไปอีกสามครับกระจกสวนเปล่า ทำอะไรดีครับไอ้อย่างนี้ล็อกอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยถ้าเกิดมีล็อกอีกตัวหนึ่ง อาวาซาโตอาวาซาตู้นี่ก็ชนะแล้วเนี่ย นี่ครับลิปโป้สวนไปจับซะหน่อยลมสลัดเออไม่มิสครับผมโอ้โหเจ๊งเลยถ้าเกิดเป็นน้ำแข็งก็น่าจะจับได้นะ เอาเขาทำอะไรวะ ยกทำมาใส่กระจกเหรอมันไม่ทันหรอกเพื่อนนะโธ่ นี่ครับลิปโป้ เรียบร้อยครับหมีจับโดนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพวกนายเสร็จฉันละนี่ตีหัวลิปโป้เล่นโอ้ ไอ้จริงๆไอ้คนชื่อแพ็กแคกกี้ลิปโป้เลือดหมื่นสี่เลยหรอกบอกว่าของแม่งแน่นโอ้ขนาดตัวหลักเขาเลือดหมื่นห้า โหดนะเนี่ย เขาโหดมากนะเนี่ยดีดีที่แบบลิปโป้แช่ไปก่อนไม่งั้นพวกเราแตกแน่นอนนะ ส่วนลิปโป้หมีแทบไม่มีของครับใส่ของฟรีสี่ดาวห้าดาว <laughs> แต่ก็เล่นได้ครับแค่ระบำสุริยันออกก่อนก็เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ทำอะไรครับเอานี่ไปเบเทโอสตีเฟอร์เออโหไม่ต้องแล้วลิปโป้ตีตายหาหมด หมื่นห้าก็เท่านั้นครับเมื่อเมื่อเมื่อมาอยู่ตอนหน้ายอดบุรุษยอดคนต้องลิปโป้นะยอดอาชาต้องเซ็กเทาแล้วทีนี้แม่งเล่นกันทั้งเซฟเลย คืออันนี้หมีไม่หมีเซ็กหมีเบื่อนะจริงๆมันไม่มีความหลากหลายเลยอะ ถ้าเทียบกับ ที เอส เมื่อก่อนโอ้โหเฉินกงอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังแบบอะไรนี่กันใช่ปะคะคะโอ้นี่ลิปโป้ยืนหนึ่งเลยตอนเนี้ย <laughs> ลิปโป้ทุกตา มีตัวอื่นบ้างไหมขุนพลเกมเนี้ย โหฝั่งเราลิปโป้ลิปโป้สีจางหง หวังอี้ ชั่วโมงนี้หวังอี้กระจกไปก็เท่านั้นแล้วลิปโป้ตีตายหาหมด เที่ยฝั่งเรามีเลือดพันเจ็ด พันเก้าโอ้โหฝั่งนี้ตานี้แตกแน่นอนว่ะนี่ไงฮิปโป้แม่งสะกิดตัวข้างๆมาโดนหมีเห็นนะเลือดหนึ่งหมื่นหนึ่งหายไปเลยหกพัน มันจะแรงไปไหนวะเพื่อนโอ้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 โห จับติดเรียบร้อยครับตายตอนนี้เขาตายไปสามแล้ว ซ่อนล่างไปแล้วเดี๋ยวตาน่าจะลงรัวๆนี่ไงเบเทโออ๋อคนที่ชื่อต้องก้าเขาเล่นไฟกวาดนะครับดีครับมาไฟกวาดกับหมีดีกว่าไหม จับไม่โดนว่ะโอ้โหอุตส่าห์อุตส่าห์จะจับแม่งจับไม่โดน เนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยว point อีกสามสิบ point ไปอัพน้ำแข็งจับก็จะดีกว่านี้เยอะเลยครับ อ่าคนชื่อต้องเขาไฟกวาดรัวๆเลยเว้ยเอาเลยครับเต็มที่เลยพี่ชายทั้งหลาย เราทำหน้าที่อะไรครับ <laughs> หน้าที่เดิมๆ อันนั้นอะไรจิวยี่เหรอนี่จับโดนแล้วครับในที่สุดหมีก็จับโดนซะที อ่าถ้าจับโดนอย่างนี้เรียบร้อยแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาติดสตันอีกคนหนึ่งโดนลมสลาตันหมีนะครับทีนี้ก็ จะต้มจะแตงแกงได้หมดแล้วลิปโป้โดนจับสอง อ้าวเฮ้ยทำไมฝั่งเราหลุดมาเฉยเลยตรงกลางอ่ะเออไม่นะครับ ลิปโป้สับครับ บางอี้หวดครับจ้างหงน้ำแข็งเอาเอา เอาดิทุบเข้าไปเออดิโอ้โหไฟกวาดสองคนเลยว่ะ ลองเจอไฟกวาดต้นตำรับหน่อยครับเดี๋ยวเจอของหมีบ้างนะเอ้ยหมีจับดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่า เออจับครับเดี๋ยวหมีจับให้นะเอาเลยเรียบร้อยครับเสร็จหมีครับโดนลมสลาตันลิปโป้นี่นี่เจอลิปโป้หมีฟาดทีสี่พันเจ็ดพัน <laughs> นี่ลิปโป้แบบไม่ได้ทำของนะเนี่ยถ้าลิปโป้ทำของนี่กูไม่ฟาดเป็นหมื่นเลยเหรอวะเนี่ยชิบหายแล้วเออเดี๋ยวมีของเอาอีกตาหนึ่งพอแล้วครับ ตอนนี้เป็นลิปโป้ออนไลน์เรียบร้อยนะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเกมเลย TSX by ลิปโป้ <laughs> ไม่แอตโตไนท์แล้วลิปโป้ดีกว่านะ อะไรวะเนี่ย หมีอยู่ไหนวะ อยู่ตรงกลางโอเค ทำอะไรครับ โอ้เลือดไม่เยอะอย่างงี้ลิปโป้สับตายเรามาซ่อนร่างกันดีกว่าครับเอาตัวรอดไว้ก่อน ระบำสุริยันกลางกระบาลครับโอ้โหตัวไหนก็ตายหมดไอ้ลวดสามพันห้าพันสองพันสองเนี่ย เธอมาหายอดบุรุษลิปโป้กระโดดสับเข้าไปครับ โอ้โหตายไปสองลิปโป้ ซ่อนล่างก่อนครับเออเข้าไป ไม่ต้องซ่อนล่างแล้วกูว่า โอ้โหหวังอี้ก็โอ้โหหวังอี้สู้ลิปโป้ไม่ได้เลยตอนนี้ damage ห่างมากนะ พอเราพอเราเออระ ระบำสุริยันห้าเมื่อไหร่รู้เรื่องจริงลิปโป้นะ หวังอี้ครับเออเออเออทำแล้วหวังอี้ เอ้ยไม่ใช่ซูมาอี้ เอาละตาผมแล้วครับขอไฟกวาดปัตตภีไปหน่อยครับ ระบำสุริยันครับ รับไปน้องๆเฮ้ย คนนั้นเขาไวกว่าหมีอ่ะนี่ครับไฟกวาดพันห้าครับหายครับบอกเลย คุณชื่ออะไรเนี่ย เอ บี โซลิมบ้าคนนี้คนนี้แม่งเก่งกว่าหมีนะ speed หมีสี่ speed สี่ห้าเขาออกมีก่อนหมีตลอดอะห้าหกร้อยแน่นอน โหดจริงๆนะคนนี้ มีมาขำๆนะครับแพ้ชนะก็เรื่องปกติอะ แพ้คือหมีนะ ชนะคือ คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออโอ้โหเลือดน้อยๆอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยครับเขาไม่มีใครเลือดหมื่นเลยของเราเป็นไงบ้างวะ เอ้ยเรามีแปดพันหกว่ะโอเคครับ อันนี้ก็ระบำสุริยันกลางวงเลยครับ คือถ้าเกิดจะมาประลองสมัยนี้หมีบอกเลยเลือดเลือดควรจะหมื่นขึ้นไป <laughs> ไม่หมื่นนี่คือลิปโป้สับหัวแตกหมดอะ ไม่มีที่ยืนในสังคมนี่ครับลิปโป้ฟาดเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะสองพันแปดโอ้โหเหลือขีดขีดขีด หน้าไฟกวาดจริงโอ้มันครอบทันเลยว่ะบันไลแล้วกู ประมาทไง ไม่เป็นไรครับเขาตายไปสองแล้วอีกตัวหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแข็ง อื้อหือลิปโป้มึงฟาดทีกูหายไปสี่ หายที่สี่พัน โอ้ คือบอกจริงนะธาตุลมแม่งเล่นไม่ได้เลยเจอลิปโป้ ธาตุลมต้องเล่นได้อย่างเดียวคือต้องเปิดก่อนนะครับถ้าเปิดช้าคือแตกแน่นอนนะเจอมหายอดบุรุษลิปโป้เข้าไป ใช้หลบหลีกหมีว่าตอนนี้ถ้าเจอลิปโป้นะยอดบุรุษ แรงเลยก็นี่ครับไฟกวาดเข้าไปทีครับตายไปสองครับตอนนี้ เออทุบเข้าไป น่าจะชนะแล้วครับอีกฝั่งหนึ่งเขาโดนจับหมดแล้ว เออโดนจับเข้าไปอีกเรียบร้อยเลย ทีนี้มันน่าจะไล่หลบหลีกไว้เอ้ยมันครอบไว้ เอาใครดีครับจับใครดีอ่าจับอีกทีหนึ่ง ลิปโป้โดนครอบใช่ไหมนั่นน่ะเอองั้นลมสลาตันจับซะหน่อยครับมันจะได้เรียบร้อย ลมสลาตันเอาเรียบร้อยครับลิปโป้คุงเออ ลิปโป้แตก อ่านั่นมันน่าจะออกครอบอยู่เรียบร้อยครับแตก ยังไม่แตกครอบหมดอย่างวันนั้นอ่ะ นี่ครับลิปโป้ เบทโอสตรีมพันห้าครับหายครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกม TSX by ตัวนั้นอย่ามีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวมีก็คงมาลงทุกอาทิตย์เหมือนเดิมอ่ะอืม